อ่ะนะครับนี่คนไข้เขาแก้จมูกมาสามรอบใส่ซิลิโคนแล้วก็ผิวเขาบางนะครับ น้องเขาไม่ได้ทะลุแต่ว่าผิวบางเพราะว่าโครงหน้าเขา โครงหน้าเล็กแล้วก็ผิวนิ่มนะครับนะจมูกแบบนี้ถ้าใส่ซิลิโคนเนี่ยใส่หูไปเมื่อไหร่เนี่ยมันจะเห็นขอบๆนะครับนะคนไข้ก็เลย รู้สึกว่ามันไม่ใช่คำตอบนะครับเวลาใส่ซิลิโคนในเคสผิวบางๆนะครับเนาะแล้วก็จมูกเดิมของน้องเขาเงยๆนิดนึงนะครับทำให้เวลาดันไปข้างหน้าแล้วมันจะบางนะครับคุณหมอก็เดี๋ยว เปลี่ยนใช้เป็นกระดูกนะครับนะกระดูกยังไงนี่มันก็จะบางน้อยกว่าเหมือนกับกระดูกข้อนิ้วครับมันก็บางแต่ว่ามันไม่ได้บางแบบเหมือนซิลิโคนพลาสติกนะครับนะมันก็จะยังคงสภาพที่มันไม่ทะลุแล้วก็ไม่เป็นเงาใสๆนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเราใช้กระดูกยาวๆคนนี้นะครับได้ยาวเพียงพอที่จะเอามาทำปลายแล้วก็ยืดปลายนะครับนะ อ่ะนี่เสร็จแล้วนะครับคุณหมอก็เอากระดูกมาใส่บริเวณปลายนะครับนะจากอันเดิมที่จมูกเขาเงยเขาหงายนะครับจากคลิปแรกมันเงยหงายนะครับตอนนี้จมูกก็ยืดยาวออกมาแล้วแล้วก็จะไม่ถอยกลับไปเหมือนเดิมแล้วแล้วก็จะไม่บางนะแค่นี้เขาใส่กระดูกใส่กระดูกอ่าใส่ซีซิซิลิโคนมาแล้วมันบางนะครับเนาะ เขาถอดไปสามครั้งครั้งนี้ครั้งที่สี่นะครับนะก็แก้ไขสำเร็จนะครับคิดว่าสำเร็จแล้วนะครับเพราะมันจะไม่บางแล้วก็ได้ส่งที่คนไข้ต้องการแหละก็คือมีปลาย อ่าเช็ดขึ้นมาแบบนี้นะครับนะอ่าถ้าใคร จมูกผิวบางนะครับโพรงตึงนะครับนะก็เวลาแก้ไขอย่างอื่นแล้วมันไม่สำเร็จก็มาใช้เป็นกระดูกซี่โครงที่พฤกษาแกรนด์คลินิกนะครับ